Siamo qui aspettando un attimo che
ส่วนอ่ะ หยุดไปหลายวันนะครับฝนตกนะ
Ha detto che ha piovuto ieri, quindi non sono, non hanno potuto fare la loro performance. Oggi anche di
นี่ก็ Hello. Hello everyone. This is your first night, one hour street show singer and my director. อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน กล้ามาละกอที่พ่อนั้นหวานยังปลูกไม่นานลูกโตน่าดู กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลื่อยซุ้มประตู ตาตะวันชูคอชูช่อรออยู่คนชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโกสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังใครใคร พอไปคราวนี้แม่จะยาวนานพวกเขาทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่ในบางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกเกลงหลับไปสงสารแม่จังขอบคุณครับ ส่วนน้องหญิงยิ่งยามเย็นยำอ่อนประจำเหตุผลไม่ฟัง ไม่เอาบ้านโตไม่เอาทุกอย่างจะเอาขี่หลังของพ่อคนเดียว กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลยสูงประตู ตานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบ่าพุ่มกระดังงาเลยสูงประตู ตานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงชะเง้อดูคอยพ่อกลับมา สุดท้ายนี้ขออวยพรให้พ่ออยู่แดนไกลมีใจเด็ดเดี่ยว ขอพระคุ้มครองยามใจห่อเหี่ยวปกป้องแลเหลียวร่ำรวยกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงานเลยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับมา กระถินริมรั้วสูงขึ้นเลยบาปุ่มกระดังงานเลยซุ้มประตู ทานตะวันชูคอชูช่อรออยู่คงจะเงอดูคอยพ่อกลับ มา สวัสดีนะครับทักทายกันด้วยเพลงจดหมายถึงพ่อนะครับหลังจากที่หยุดกับฝนไป กี่วันสี่วันนะครับแหมฝนฟ้าไม่เป็นใจนะครับ วันนี้มารื้อฟื้นวิชาไวโอลินสักหน่อยหนึ่งนะครับ นะ